เข้าคำถามเลยดีกว่า
มาครับ
อยากถามว่าถ้าในชีวิตจริงมันเกิดแบบเหตุการณ์แบบในซีรีส์ขึ้นอยากให้ใครเป็นน้องรหัสเราและเพราะอะไร ถามบุ๊กก่อน
จูเนี่ยนี่ตัดออกก่อนเลย
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเราน่าจะเอาไม่อยู่ น่าจะเป็นน้องที่ดื้อมากใช่แล้วเรารู้สึกเราไม่ชอบอ่ะ เอาฟอสตัดออกเพราะว่ากล้ามใหญ่เกินแล้วดุไม่เอาเราไม่ชอบใช่เราไม่ชอบรุ่นน้องที่ดุ
ครับเขาไม่ได้อยากได้เป็นน้องรหัสแต่เขาอยากได้เป็นอย่างอื่นเปล่า
EFM FANDOM LIVE
กลับเข้ามาสู่ EFM FANDOM LIVE นะคะในช่วงที่ 2 นี้นะคะแล้วก็แน่นอนไม่ได้อยู่แค่แนนกับเซฟนะคะอยู่กับน้องๆทั้ง 3 คนจาก Perfect 10 Liner สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีแซนต้าสวัสดีจูเนียร์แล้วก็มาร์กนะคะ
สวัสดีครับออร่าพุ่งออกจอมาก 3 คนอยู่ด้วยกัน
ซึ่งไม่ได้มีแค่น้องๆเพราะว่าแอบเห็นว่ามีเหมือนแบบพี่รหัสคนนึงเขาโผล่มาแถวๆนี้มันจะมีแสงสว่างวาบๆมาด้วย
จริง
สว่างเลยเหรอครับเขาจะมาเหมือนแบบมาคุมพฤติกรรมน้องๆอีกทีนึง
อุ้ยไม่กลัวเลยอะทำไง
เลยเหรอเจอน้องมูค่ะ
สวัสดีครับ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  มาไม่ใช่อะไรมาปกป้องแซนต้า
โอ้โห
จากอะไรจากอะไร
จากไอจู
อะไรแต่ว่า
จูจะทำลายน้อง
แต่ว่าพี่ไฟฟ้าเขาก็ดูแลน้องอย่างดีนะ
โทษนะจ๊ะ
โอเค
ได้ดูซีรีส์ไหมเอ่ย
ดู
แต่ว่าในชั่วโมงแรกเรามีจดหมายจากแฟนๆ300 กว่าฉบับเราเลือกมา 5 ฉบับอ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เราจะมอบให้เป็นที่ระทึกแก่พวกคุณทุกคนด้วย
โอ้
อะไร
มันระทึกขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันแบบว่าระทึกตามชื่อเลย
มีเสียงไหมครับมีเสียงไหมครับ โอ้โหเสียงดูเขย่ากระป๋องเลย
โอ้ยเสียงแก่มากไง
เป็นจดหมาย 5 ฉบับ special นะครับจากแฟนๆที่อยากมอบให้พวกคุณวันนี้ผมส่งถึงมือพวกคุณเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากเลยครับ
เราอยากให้พวกคุณเขียนจดหมายกลับไปหาแฟนๆของพวกคุณด้วยแจกอุปกรณ์ค่ะ
ได้ครับ
แจก
อันนี้คืออะไรครับ
พี่บุ๊กต้องสีชมพูพี่
เขียนจดหมายให้กับแฟนๆส่งกำลังใจข้อความดีๆกลับไปให้เขาได้เลยเต็มที่
ครับผม ทำไมเป็นผมล่ะ
ทำไมเขียนดีๆนะแซนต้า
ขอลอกได้ไหม
ผมเริ่มเขียนก่อนเลยเพราะผมมีความในใจพรั่งพรู
นี่
มันเกิดแบบเหตุการณ์แบบในซีรีส์ขึ้นอยากให้ใครเป็นน้องรหัสเราและเพราะอะไร ถามบุ๊กก่อน
จูเนี่ยนี่ตัดออกก่อนเลย
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเราน่าจะเอาไม่อยู่ น่าจะเป็นน้องที่ดื้อมากใช่แล้วเรารู้สึกเราไม่ชอบอ่ะ เอาฟอสตัดออกเพราะว่ากล้ามใหญ่เกิน แล้วดุไม่เอาเราไม่ชอบใช่เราไม่ชอบรุ่นน้องที่ดุ
ครับ
เขาไม่ได้อยากได้เป็นน้องรหัสแต่เขาอยากได้เป็นอย่างอื่นเปล่า
ถ้าสมมติอยากได้น้องรหัสใช่ป่ะ
ครับผม
ขอเป็นแซนต้าแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
คุยง่าย
น้องผมผิดอะไรทำไมคุณถึงไม่เลือกมา
อันนี้เงียบไปหน่อย
อ๋อคือแรงเกินก็ไม่เอาเงียบเกินก็ไม่เอา
ใส่น่ารักคุยง่ายไปแบบไปนู่นไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ได้
เขายิ้มเก่งเนาะ
เขามีสเปคในใจอยู่พอประมาณใช่ไหมประมาณหนึ่งอยากรู้แซนต้ามากเลยนะถ้าแซนต้าจะมีน้องรหัสอยากได้ใครในกลุ่มเรามากที่สุด
ผมว่า
อย่าล็อบบี้เขาดีนาย
เราจะว่าไม่มีคนเลือกจูได้เลย
ผมหมอผม อยากได้แบบพี่บุ๊กแล้วกัน
เพราะอะไรพูดไป
เพราะว่าชอบคนที่สดใสครับผมนี่แล้วก็เป็นคนที่น่ารักอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยแล้วมีพลังบวกอะไรอย่าง
น้องเลือกผมว่ะ
เดี๋ยวฟังคำตอบ
อ่ะพี่จูอ่ะ
จูเลือกบุ๊คครับ
ไม่อยากให้เลือกเลยอ่ะ
จูเลือกบุ๊คครับ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเดี๋ยวมันโดนแน่ ผมเนี่ยชอบแกล้งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องหัดเนี่ยนี่เป็นเหยื่อชั้นดี
โดนแน่
โดนแน่
ไม่อยากบอกเหมือนกันว่าน้องรหัสก็มีมือมีตีนเหมือนกัน
ต่อยเลยต่อยเลย
น้องมาร์กอะครับ
ผมอยากได้น้องแซนต้าเป็นน้องรหัสอยากน้องกันอยากได้น้องกันเป็นน้องรหัสเพราะว่ารู้สึกว่าใช้ชีวิตด้วยง่ายที่สุด แล้วก็น่าจะมีความสุขที่สุดเพราะน้องกันเป็นคนน่ารักในเรื่องสุด
จริงๆแล้วนอกจากคำถามเนี้ยผมมีคำถามหนึ่งที่
ว่าไป
มากเลย
ว่าไป
อยากถามทั้ง 4 คนเลยว่าถ้ามีรุ่นพี่ในคณะเป็นฟอสบุ๊คเพิร์ธแซนต้าจูเนียร์มาร์คครบแก๊งเลยนะ จะกลัวรุ่นพี่แนวไหนมากที่สุด
โอ้ย
ผมไม่กลัวผมย้ายมอหนีเลย ล้อเล่นล้อเล่น
ถ้าเกิดว่าใน6คนมีคนที่เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งผมกลัวเพิร์ธมากที่สุด
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าทุกวันนี้เพิร์ธอะแกล้งผมน้อยเพราะว่าเพิร์ธอะเป็นรุ่นน้องผมเมื่อไหร่ที่เพิร์ธโตผมอะเล่นผมแน่
คือพออำนาจมันเปลี่ยนขั้วแล้วเขาเอาเต็มที่แน่
ครับใช่
เพราะเพิร์ธก็เด็กกว่าผมแต่เพิร์ธยังแกล้งผมเลย
เพิร์ธเหมือนกันนะพอมานั่งคิดแต่เพราะเพิร์ธเป็นคนขี้แกล้งมาก
อันนี้จริงเลย
ใช่คือถ้าสมมติในกองอะหนักสุดคือเพิร์ธ
โอเคครับ
แซนต้าหนูเลือกใคร
ผมเลือกกลัวพี่มาร์คแล้วกันครับผม
จริงจริงจริงนี่ผมเลือกมาร์คเหมือนกัน
ผมจะเลือกพี่มาร์ค
ไม่น่ากลัวเลยนะ
ผมอะเป็นคนไม่ชอบคนที่แบบ เงียบๆอะไรเงี้ยหมายถึงแบบคนที่ดูเข้าถึงยากอะไรเงี้ยผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเข้าถึงพี่เขาได้ไหมอะไรเงี้ยกลัวว่าจะไม่สามารถทำความสนิทด้วยได้
หรือเปล่า
อะไรอย่างนั้น
อะไรอย่างนั้น
ใช่
แต่จริงๆมาร์กอะเป็นไม่ได้เป็นคนนิ่งนะหมายถึง look ภายนอกถ้าใครแบบมองแบบครั้งแรกเนี่ยเอ้ยโหแบบเข้าหายากมากนู่นนี่นั่นแต่ถ้าสมมติรู้จักกันไปอะให้เต็มที่เลย2 เดือน
เป็นไง
จะรู้ว่ามาร์กเป็นคนยังไง
แต่พี่แนนก็ว่าเขาก็ไม่นิ่งนะ
ไม่
ผมว่าเขาเป็น mood กวนๆน่ะ
ใช่คือน้ำนิ่งไหลลึกคนเนี้ย
จูตอบใครสรุป
จูตอบมาร์คครับเพราะว่าจูรู้สึกว่า
หลงรักรุ่นพี่ครับ
ไอ้ยา
หอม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 
ครับคือกลัวมาร์คเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่รู้จักมาร์คมาก่อนเลยเห็นมาร์คครั้งแรกจะรู้สึกว่าเป็นคนนิ่งๆแล้วเราจะไม่ค่อยรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่จะไม่ค่อยกล้าไปคุยด้วยเพราะกลัวแบบพูดอะไรผิดหูเข้าไปแล้วเขาจะอารมณ์ไม่ดี
โอ้คล้ายๆแซนต้าเหมือนกันเนาะเมื่อกี้คุยมาประมาณหนึ่ง วันนี้ซีรีส์ก็คือ Perfect 10 Liners เข้าสู่ EP ที่ 14 แล้วเป็นไงบ้าง feedback ตั้งแต่ EP 1 อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีมากครับอยากขอบคุณแฟนๆครับเอาจริงๆแบบว่าเรามีกำลังใจในการถ่ายทำต่อมาเพราะว่าเรื่องนี้ทั้ง on ไปแล้วก็ถ่ายไปเพราะว่าแบบนานมากครับตอนนี้ก็คิวที่51แล้วอะไรเงี้ย
ยาวนานมาก
ใช่แล้วพอแบบกระแสตอบรับมันดีอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีกำลังใจใช่ครับ
เราหายเหนื่อยพร้อมแกล้งคนเสมอ
ใใช่
ทั้งหมดมันมีกี่ EP คะ
24 ครับ
ตอนนี้ 14 ก็เหลืออีก 10
ครับ
มันจะมีอะไรพลิกผันหักมุมอะไรอีกไหมขอ spoil คนละหนึ่งคำได้ไหม
อาทิตย์ครับ
หลายรสชาติ
จิกหมอนครับ
แซบ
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 มีแซบมีจิกหมอนมีหลายรสชาติ แล้วก็ทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์ รวมๆกันก็ได้เป็นประโยคนึงพอดีแสดงว่าน่าจะมีเนื้อเรื่องให้เรารอติดตาม 10 EP นี้แบบเข้มข้นมากๆแน่
เข้มข้นมากเข้มข้นมาก
ครับผม
แต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือหลายคนบอกว่าคือสงสารน้องกันไม่ไหวแล้วเขาร้องไห้บ่อยมาก
ครับ
เหนื่อยไหมลูกกับการร้องไห้
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยกับอยู่กับพี่จูมาก
เอ้ย
แซนต้าเลี้ยงกุมารด้วยเหรอ
ได้ยินนะ จริงๆ มันไม่ต้องกระซิบก็ได้ได้ยินอยู่ได้ยิน
ครับก็เหนื่อยกับการอยู่กับพี่จูมาก
อ๋อจริงเหรอ เห็นไหมแซนต้าเปลี่ยนไปแล้ว หลังๆแซนต้าเป็นแบบนี้
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยอ่ะ
พี่จูพี่มาร์ค
ครับ
มันจะมีอะไรที่มันแบบหวานๆให้เราได้ดูไหม
มีแน่นอนครับ แบบว่าเรียกได้ว่าเป็นหวานๆเน้นๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวตอนของโยธากันเนี่ยก็ใกล้ละครึ่งทางแล้วใกล้จบละ
3 EP
พอเข้าช่วงประมาณ EP ที่ 16 17 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของไฟฟ้ากับน้องวายแล้ว mood ของเรื่องเนี่ยมันจะเป็นความ romantic comedy ซะส่วนใหญ่ คือชื่อภาษาอังกฤษของนิยายเนี่ยมันชื่อว่าCharming and Sweet ครับก็คือความมีเสน่ห์และความหวานก็จะได้เห็นแบบนั้นแบบเต็มๆเลยทั้งเรื่องครับ
ถามถึงตัวละครบ้างดีกว่า character อย่างพี่จูเนี่ยคือพี่ไฟฟ้าถูกไหม
ใช่ครับ
character เขาเนี่ยด้วยความที่เหมือนที่เราเห็นเนี่ยอยากรู้ว่าเอาจริงแล้วเหมือนกับชีวิตจริงไหมให้พี่บุ๊กตอบก่อนดีกว่า
ถ้าใน part ความกวนอะเหมือนครับ
เหมือนเลย
ใช่แต่ว่าความอบอุ่นไม่มีเลยครับ
ความ take คง take care
มี
คุณน่ะไม่ใช่ผมคนที่ผมจะอบอุ่นด้วย
คุณก็ไม่ใช่เหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นถามต่อแล้วใครที่คุณจะอบอุ่นด้วย
ไม่มีเลย
ได้หมดเลยครับ
แรงมาก
เหมือนไหมพี่จูมันเหมือนชีวิตจริงไหม
เหมือนมากครับคือเรียกได้ว่าตัวไฟฟ้าตัวจูเนี่ยแทบจะเหมือนกันแบบ100%เลย เพราะว่าตอนที่อ่านนิยายก็รู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างอ่ะคนอ่ะจะชอบบอกว่าพี่ไฟฟ้าแปลก แต่เรารู้สึกว่าในชีวิตจริงเราสามารถทำอย่างนี้ได้ อย่างเช่นแบบเดินไปทักคนแปลกหน้าคุยกับคนแปลกหน้า เรารู้สึกว่าไม่แปลก
โดยที่เราไม่เขินอายเลยเหรอ
ไม่เขินอายเลย
เมื่อวานไปถ่ายซีรีส์ด้วยกันเขายังไปทำคลิปกับคนแปลกหน้าอยู่เลย
ใช่ในชีวิตจริงแบบว่าการที่เราจะได้เพื่อนใหม่สักคนหนึ่งคือเราก็ต้องเอาตัวของเราเข้าไปคุยกับเขา
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาด moment ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย กดเลยง่ายง่าย อะไรอะ
EFM FANDOM LIVE.